ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ประกอบพิจารณาเลื่อนเงินเดือนครั้งที่ 2 โรงเรียนไทยรัฐวิทยา 94 บ้านบ่อน้ำร้อน ภายใต้บริหารงานโดย นางพัชรีเจและ ผู้อำนวยการโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 94 บ้านบ่อน้ำร้อน
วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ มีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน เน้นการพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมของทุกภาคทุกส่วน เป็นแบบอย่างที่ดีในการครองตน ครองคน และครองงาน องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา สู่มาตรฐานการเรียนรู้ สมรรถนะของผู้เรียน วิเคราะห์หลักสูตรให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา และบริบทของชุมชน ท้องถิ่น และเน้นผู้เรียนเรียนดี มีความสุข ส่งเสริมให้ครูใช้สื่อเทคโนโลยีและนวัตกรรมทางการศึกษาในการจัดการเรียนรู้ มีการดำเนินการนิเทศกำกับและติดตามประมวลผลการจัดการเรียนรู้ของครู เป็นรายบุคคล มีการประเมินผลการพัฒนาคุณภาพภายในสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง จัดทำรายงาน และนำผลไปใช้ในการปรับปรุงพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อไป ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีโครงสร้างการบริหารงาน 4 กลุ่มงาน บริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล ยึดหลักการมีส่วนร่วมของคณะครู และบุคลากรทางการศึกษาในโรงเรียน นักเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการที่ปรึกษา ผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย และชุมชน จัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน แก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้ได้รับโอกาส ความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา
โรงเรียนมีการเยี่ยมบ้านนักเรียน มอบทุนการศึกษา และ
โรงเรียนมีการดำเนินกิจกรรมในสถานศึกษาที่หลากหลาย เช่น กิจกรรมสามศาสนา กิจกรรมวันคริสต์มาส วันเด็ก กิจกรรมสังสรรค์ไทยรัฐ กิจกรรมตลาดนัดวิชาการ กิจกรรมลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน กิจกรรมเข้าค่ายพักแรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมศึกษาแหล่งเรียนรู้ เป็นต้น ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรมส่งเสริมให้ครูพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรม ใช้ในการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาตนเองและพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนมีการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมมาใช้ในการบริหาร และพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมและสนับสนุนการที่มีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมในสถานศึกษา ด้านที่ 4 ด้านการบริหารชุมชนและเครือข่าย มีการสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู บุคลากรในโรงเรียน คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการที่ปรึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และเครือข่าย เช่น มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ ในการแก้ปัญหาและพัฒนาการศึกษา มีการจัดระบบให้บริการและระบบความปลอดภัยของโรงเรียน ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง ด้วยวิธีการที่หลากหลายเช่น อบรม ประชุม สัมมนา ศึกษาดูงาน เพื่อให้มีความรู้ความสามารถสมรรถนะวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา ทั้งด้านเทคโนโลยีดิจิทัล นวัตกรรม ภาษาอังกฤษ มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำให้การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ นำความรู้ทักษะและนวัตกรรมจากการพัฒนาตนเอง มาใช้ในการแก้ปัญหา
และพัฒนาการบริหารงานสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษาในรอบ 6 เดือน ดังนี้ 1. สถานศึกษาที่มีผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ ด้านการวัดและประเมินผลจากสพฐ. 2. เด็กหญิงเปียเนตรขวัญใจ ได้เข้าร่วมการสรรหาเด็กดีเด่น เนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี 2567 จากสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ 3. ผลงานจากการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมระดับเขตพื้นที่การศึกษา จำนวน 33 เหรียญทอง
4. รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยระดับประถมศึกษา 5. รางวัลโรงเรียนที่มีผลการประเมินสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 2 6. รางวัลโรงเรียนที่มีผลการประเมินสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ยั่งยืน 7. รางวัลชนะเลิศถอดบทเรียน ครู โครงการโรงเรียนสุจริต
ผลการประเมินสมรรถนะสำคัญของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3
ร้อยละของนักเรียนที่มีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ในระดับดีขึ้นไป ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ร้อยละของนักเรียนที่มีผลการประเมินการอ่านคิดวิเคราะห์และเขียนในระดับดีขึ้นไป ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ประเด็นท้าทาย เรื่องการพัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพของนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา 94 บ้านบ่อน้ำร้อน
โดยใช้รูปแบบ Seven Cs Model ในการพัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพของนักเรียน วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาผู้เรียนด้านทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ วิธีการดำเนินการ ประชุมผู้ปกครองคณะกรรมการสถานศึกษา เพื่อสร้างความเข้าใจและการมีส่วนร่วม
พัฒนารูปแบบการบริหารเพื่อพัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพของนักเรียน
ใช้รูปแบบการพัฒนา Seven C's Model
ในการพัฒนาทักษะชีวิตและอาชีพของนักเรียนดังนี้ C1 Cooperation of Management การมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการกำหนดวิสัยทัศน์ เป้าหมายพันธกิจในการบริหารจัดการสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบัน จัดสภาพแวดล้อมให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน จัดทำคู่มือในการส่งเสริมทักษะชีวิต และทักษะอาชีพของนักเรียน เพื่อเป็นแนวปฏิบัติที่ชัดเจน C2 Cooperation of Curriculum ร่วมกันวิเคราะห์หลักสูตรนำผลไปพัฒนาหลักสูตรให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนในสถานการณ์ปัจจุบัน โดยมีหลักสูตรฐานสมรรถนะ 1 ห้องเรียน 1 อาชีพ ที่บูรณาการการเรียนการสอน 8 กลุ่มสาระ ในหลักสูตรแกนกลาง 2551 ที่สามารถพัฒนาผู้เรียนด้านทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ C3 Cooperation of Learning Management ร่วมการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมพัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ โดยเน้นกระบวนการ Active Learning นักเรียนได้ปฏิบัติจริง ส่งเสริมพัฒนาให้ผู้เรียนคิดอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมการใช้ภูมิปัญญาในท้องถิ่นและผู้เชี่ยวชาญ C4 Cooperation of Project and Action Plans ร่วมการทำแผนปฏิบัติงานโครงการกิจกรรมส่งเสริมหลักสูตรที่สอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและเป็นกิจกรรมที่พัฒนาทักษะชีวิต และทักษะอาชีพของผู้เรียน เช่น กิจกรรมสังสรรค์ไทยรัฐ กิจกรรม 1 ห้องเรียน 1 อาชีพ กิจกรรมตลาดนัดวิชาการ กิจกรรมลูกเสือ ลูกเสือจิตอาสา กิจกรรมโรงเรียนสีขาว ศึกษาแหล่งเรียนรู้เป็นต้น
C5 Cooperation of Assessment and Evaluation
การมีส่วนร่วมในการวัดและประเมินผลตามสภาพจริง เน้นเพื่อการพัฒนา ประเมินโดยครู นักเรียน ผู้ปกครอง ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน
C6 Cooperation of Teacher and Educational Staff ร่วมกันพัฒนาครูด้วยรูปแบบต่างๆ อย่างต่อเนื่อง ด้วยรูปแบบที่หลากหลาย เช่น ศึกษาดูงาน แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อให้ครูมีศักยภาพในการพัฒนาผู้เรียน ให้มีทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ
C7 Cooperation of Improvement and Proud การมีส่วนร่วมในการปรับปรุงพัฒนาและร่วมภาคภูมิใจในความสำเร็จ ผลที่เกิด นักเรียนที่มีทักษะชีวิตและอาชีพดังนี้ 1. มีความยืดหยุ่นและความสามารถในการปรับตัว 2. มีความคิดริเริ่มในการชี้นำตนเอง 3. มีทักษะทางสังคมและการเรียนรู้ข้ามวัฒนธรรม 4. การเป็นผู้สร้างหรือผู้ผลิตอย่างมีความรับผิดชอบ 5. ภาวะผู้นำและความรับผิดชอบ เฉลี่ยร้อยละ 81.67 อยู่ในระดับดีมาก
องค์ประกอบที่ 2 การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียน ครู ผู้ปกครอง ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม และการประพฤติปฏิบัติตนตามจารีตประเพณีอันดีงามของสังคม โดยการขับเคลื่อนการดำเนินงานโรงเรียนคุณธรรมเพื่อส่งเสริมคุณลักษณะอันดีงาม ส่งผลให้นักเรียนเป็นคนดีของสังคม ส่งเสริมและสนับสนุนให้ผู้เรียนผู้ปกครอง มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการดำเนินงานเศรษฐกิจพอเพียง สู่การดำรงชีวิต ตระหนักให้คุณค่าของปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง องค์ประกอบที่ 3 การประเมินการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นผู้ที่ให้ความเคารพและยึดมั่น ในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข น้อมนำและปลูกฝังรักในสถาบันพระมหากษัตริย์ และน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดี มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่และต่อผู้เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความกล้าคิด กล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม มีจิตอาสา จิตสาธารณะ มุ่งทำประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ส่วนตน มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถโดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมและไม่เลือกปฏิบัติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคล ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ มีวินัยและการรักษาวินัย